กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในเกม One Piece นะคะทุกคนปะเราไปเล่นเกมกันต่อดีกว่า อ่า เนื้อเรื่องภาคอาราบัตตา อ่า อันนี้จะเป็นตอนที่ห้าแล้วนะคะ ก้าวข้ามไปสงครามใหญ่ที่สุสานราชวงศ์ ตอนที่แล้วอันนี้ลูฟี่ตัวละครหลักนะคะทุกคน ตอนที่แล้วฟางเล่นเป็นโซโรนะ เอ้ย เขาก็ได้ อ่า เกิดการต่อสู้แย่งชิงกันนะคะทุกคน
水をかぶれナイフも刺さるでしょう。
ถ้าโดนน้ำสาดอุ้ย คอโคไดหายไปแล้ว
どこへ？
หายไปไหนแล้ว อยู่ไหนกัน ฮะ
すべてを許そうニコ・ロビン。
ฉันยกโทษให้เธอทุกเรื่อง โอ้โห แม่เจ้า
なぜなら俺は
ขอฉันคนนี้น่ะ
花から誰一人信用しちゃいねえからさ。
ตั้งแต่แรกก็ไม่เชื่อเชื่อใจใครอยู่แล้วไง อืม อ่า ตัวละครที่ปรากฏลูฟี่และคอโคไดเงื่อนไขอักคอโคไดให้เป้ว การแพ้ก็คือลูฟี่ราถอยนะคะทุกคน
してる。
อ่าคอโคไดกับลูฟี่
何度も何度もなぜてめえは俺に立ち向かってくる。
ปะทะกันอีกแล้วเป็นรอบที่สองแล้วนะ อ่าสู้ไปเลยลูฟี่อัดไปอย่างนั้นแหละ
お前が奪った
อื ม
国を。
อ่า โอเคตัดสินคอโคไดให้รู้แพ้ชนะไปเลย อ่า
おかしなことを言うやつだ。
เฮ้ยฉันไม่แปลกคนหรอกแกแปลก
国はこれからもらおう。
เอออัดไปเลย อัดไปอัดปิ้วอัดปิ้วไปเลย นั่นแหละต่อยไปต่อยไปต่อยไปนั่นแหละปิ้ว ยังแหละซัดซัดเฮ้ยบอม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 ไปไปอัด อย่างนั้นแหละอย่างจุด เออ นั่นแหละนั่นแหละตะปบตะปบไปเออทาควงเป็นไงล่ะ อ่านั่นแหละอัดอัดอัดต่อยไป หยุด นั่นแหละนั่นแหละ
お前の目的はこの国にはねえ。
อืม เป็นไงล่ะเทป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 
他人の目的のために死んでどうする。
อ่า ของคนใดต้องตาย อืมวีวีชอบบอกคนอื่นห้ามตาย
命を捨てて人を
แต่ตัวกลับเป็นคนแรกที่ไปช่วยคนอื่นโดยไม่คิด
この厄介者を見捨てちまえばいいと俺は。
อ่า ก็บอกแล้วไงว่าทิ้งเจ้าปัญหาไว้ที่นั่นเถอะ อ่า อย่าพูดมากเลยเขาก็ได้
どうあっても俺をぶちのめしたいらしい。
อ่า สัดไปเลย อย่างนั้นแหละอย่างยื
俺もお前を目障り
ด
敵と認めよ
อ่าเป็นไงล่ะจุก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  เฮ้ยของคนไหนทำอะไรเนี่ยไอ้มันเรียกพายุทะเลทรายมาแล้วว้าวทะเลทรายลมหมุน สงสัยเริ่มจะพังแล้วนะคะทุกคนเราต้องเริ่มอัดคอโคไดแล้วเมื่องั้นสงสารจะพังลงมา เฮ้ยตายใส่คอโคได ง่ายมีน้ำอ่ะมีน้ำออกมาจากเสาที่พังโอ้ยตายแล้ว เราต้องโจมตีเสาเหรอ อ้ายยะ อือหือเอ้ยไปซัด ซัดไปเลยเออ ลุยลุยเราทำร้ายให้น้ำทะลักออกมา อ่า เสาถูกทำลาย เฮ้ยของคนร้ายคือร่างจริง อ๋อ การที่น้ำออกมาแบบนี้ให้คอโคไดคืนร่างออกมานะคะทุกคน อ่าเราต้องทำลายเสาให้น้ำมันทะลักออกมา เพื่อเร่งให้คอโคไดมันคืนร่างจริงของมัน อ๋อ โอเค ไป อ่าซัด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 เสาไว้ ให้น้ำมันออกมา อย่า คอโคได นั่นแหละไปสวบสวบ เออควง เออ ถ้ายางยืดและควงสว่านนะคะทุกคน อ่าเลยเลยซัดซัดไปกู นั่นแหละเตะเตะตืดยางยืด อ่าตุยตุยไปตบตบเอออย่างไงล่ะควง อ่าหยุดนะทะลักว้าวจัก จักเออไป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 
俺はてめえのような駆け出しの海賊が勝てる相手じゃねえ。
ขอเขาได้ เออตายสแก อือหือจะปล่อยอะไรลงมาอีก
諦めろ。
ビビが国を諦めねえ限り、
ตราบใดที่วีวีไม่ถอดใจประเทศนี้ฉันก็ไม่หยุดต่อสู้
俺も戦うことをやめねえ。
たとえてめえが死んでも。
ลูฟี่เกือบเกือบแล้วเกือบลงไปนมหมูในทะเลทรายแล้ว
死んだ時はそれはそれだ。
เออหยุดน้ำทะลักแล้วจะอยู่จะไงแล้วเมื่อกี้บอกให้น้ำทะลักออกมา น้ำมันอยู่ทะลักออกมาเราต้องเตะเสาเพื่อให้น้ำมันออกมานะคะทุกคน เมื่อกี้ฟังอ่านผิดก็เลยตีความหมายผิดต้องขออภัยด้วยโอ้ยเราต้องทำลายเสาให้น้ำมันออกมา ฮึบฮึบ ไม่ของกระไดก็ต้องสู้เสาก็ต้องทำลาย ไอ้ลมบน นั่นแหละไปเลย หืม เอ้ย เออไป ของกระไดใกล้จะตายแล้วนะคะทุกคน อ๋องั้นแหละไป ชาร์จพลังไปเลยนั่นแหละเฮ้ยโดนพะเลลมหมุน โอ้ย ไอ้คอโคได้ ไอ้ จ้าจ้าจ้า เออไปไป เฮ้ย เออไปเลยเลยอัดอัด อัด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 เข้าไป
お前がどこの誰だろうと、
อ่า นายจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม
俺はお前を
ฉันก็จะข้าม ไปได้เป็นไงล่ะโดนลูฟี่เตะเปลวเลยฮะ
ゴムゴムの
พายุ ใบมีด ยางยืด โอ้โหมีดทะเลทรายก็มานะจะตัดยางยืดได้ไหมมาดูกันอ่าเป็นไงล่ะโดนลูฟี่ต่อยไปหนึ่งจุก จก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 รัวหมัดไปเลยสับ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 ไป เออตายเสอะ ยาว จุดจบของโคโคไดนะคะทุกคน เอ้ยหมดแรง อืม มาแล้ว อ่าได้แรงเอนะคะทุกคนอ่า อืม
死闘の末、ルフィはクロコダイルを撃破し、
ไปทางการต่อสู้มานะลูฟี่ได้เอาชนะคอโคได
バロックワークスは壊滅。アラバスタの反乱は
แห่งบารอนเวิร์กความวุ่นวายในอาราวาตาจึงจบลงด้วยฝีมือกลุ่ม
麦わらの一味とビビの活躍により終結した。束の間の休息と宴に興じるルフィたちだったが、
หมวกฟาง พวกลูฟี่ได้จัดงานฉลองพักผ่อนเป็นเวลาสั้นๆ
海軍は彼らを捕らえるべく海上封鎖を敢行。
แต่กองทัพเรือปิดล้อมทะเลเพื่อเป็นการจับตาพวกเขา
ゴーイングメリー号を心配する一味のもとに、
มีการติดต่อเข้ามาทุกทางเรื่องกังวลโกอิงเมอรี่
船は無事だと連絡が入る。その相手は敵として戦った
ว่าเรือพวกเขาปลอดภัยดีผู้ติดตามมาด้วยคือ
ミスターツー、ゴンクレーだった。
ダチだからよ。
มิสสอง มิสสองคนนี้คือคนที่โซโรสู้ด้วยนะคะทุกคน
さらにミスターツーは、ビビを待つという一味の友情に心を打たれ、部下と共に自らおとりとなって
อ่า อื
海軍の攻撃からルフィたちを逃がす。
ม
男の道をそれる、
แม้จะเป็น อืม
女の道をそれるとも、踏み外せぬは人の道。
วิถีแห่งกระเทยด้วยนะ
散らばもろとも
แหม
誠の空じゃ。
มิสสองคนนี้จะเป็นคู่ปรับกับซันจินะคะทุกคน
咲かせてみせよう。おーかまうえ。
แต่พวกเราก็คือเพื่อนกัน
坊ちゃん、俺たちおめえらのこと絶対忘れねえからな。
ไอ้มิสสองสร้างเรื่องอีกแล้ว
一方ビビは一味と共に航海を続けるか、
อื
それとも国に残り王女として生きていくか、一つの選択を前にしていた。その選択に結論を出したビビは、
ม วีวีก็คือเจ้าหญิงนะคะทุกคน
クロコダイルの脅威が去ったアラバスタの国民に向け演説を始める。
อืม
少しだけ
ฉันไปผจญภัยมานิดหน่อยเป็นการเดินทางตามหาความสิ้น
冒険をしました。それは暗い海を渡る
หวังในการข้ามทะเลอันมืดมิด
絶望を探す旅でした。暗い暗い嵐の中で
ระหว่างที่ผจญภัยกับพายุอันแสนมืดมิด
一隻の船に会いました。
ฉันก็ได้พบกับ
船は私の背中を押して
เรือลำนั้นช่วยเหลือฉันแล้วพูดว่าเธอมองไม่เห็นแสงสินะ
こう言います。お前にはあの光が見えないのか。海に逆らわず、しかし
แม้ไม่อาจต้านทานคลื่นลมทะเลแต่หัวเรือก็ยังมุ่งต่อไป
船首はまっすぐに、たとえ逆風だろうとも。そして指をさします。
จากนั้นเขาก็ชี้ไป
見ろ、
อืม
光があった。歴史はやがてこれを幻と呼ぶけれど、私にはそれだけが真実。そして。
อืม อ่า วีวีจะไปไหน
みんな
ทุกคน
ビビ
วีวี
ほら来た。ビビ、
นั่นไงมาแล้ววีวี
船を戻そう、急げ。
รีบกลับขึ้นเรือมาเถอะ วีวีจังกองทัพเรือก็กำลังใจ
海軍もそこまで来てるぞ。お別れを言いに来たの。
ฉันมาบอกแล้วทุกคนอืม
今なんて。
เมื่อกี้ว่าไงนะ
私
ฉันไปกับทุกคนไม่ได้ค่ะ
一緒には行けません。
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่ผ่านมาด้วย
今まで本当にありがとう。
อุ้ยน่าเศร้าอ่ะ
冒険はまだしたいけど、
ถึงฉันจะอยากผจญภัยต่อแต่ฉันก็รักประเทศนี้ค่ะ
私はやっぱりこの国を愛してるから。
อืม
だから行けません。
เพราะงั้นฉันไปไม่ได้ค่ะ งั้นละ
私は
ฉัน
印なら罰がいい。
ฉัน
なんで？海賊だろ。でもありゃ本来
วีวีต้องการที่จะดูแลประชาชนเมืองตัวเองนะคะทุกคน
相手への死を意味するんだぞ。いいんだ、罰がいい。
แต่ใจก็อยากออกไปผจญภัยกับกลุ่มหมวกฟางนะ
なあビビ、かっこいいもんな。うん、私もそれがいい。
เพราะว่ามันเป็นมิตรภาพดีๆที่ผ่านด้วยกันมานะคะทุกคน
何でもいいから書けよ。問題はそこじゃねえんだ。
これでよし。
เท่านี้ก็เรียบร้อย สัญลักษณ์ของเรา
私はここに残るけど、いつかまた会えたらもう一度仲間と呼んでくれますか。いつまでも仲バカ、返事しちゃダメ。海軍がビビに気づいてる。私たちとビビとの関わりを証拠づけたら、ビビは罪人になるわ。このまま黙って別れましょう。
เราคงตอบวีวีไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวกองทัพเรือจะจับจ้องไปที่ตัววีวีนะคะทุกคน มันก็คือการตัดใจจากเพื่อนเนี่ยแหละ เพื่อรักษาประเทศของวีวี สัญลักษณ์ของเราทุกคนนะ
これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。出航！
ออกเรือได้ ไปผจญภัยกับลูฟี่กันต่อเลยค่ะ